เหตุใดที่บางประเทศใช้แรงดันไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ บางประเทศใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อย่างประเทศไทยนี่ก็ใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือว่า สองร้อยสามสิบ โวลต์ นะครับ เป็นเพราะอะไร สวัสดีครับ ผมศิวาจากช่องวิศวะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมวิดีโอเนี่ยผมก็ขอมาประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับว่าทางเพจของผมเนี่ยก็มีทั้งคอร์สออนไลน์สำหรับอัพค่าตัวงานไฟฟ้าที่ทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องได้สามารถเรียนได้ตั้งแต่พื้นฐาน และก็มีหนังสือของทางเพจ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนเขียนเองนะครับก็สามารถทักไปทาง inbox ของทางเพจผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คำบรรยายข้างล่างนะครับ สำหรับเรื่องของแรงดันไฟฟ้าของแต่ละประเทศที่ใช้ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์หรือว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผมก็ต้องขออ้างอิงสองทวีปนะครับก็คือทวีปอเมริกาแล้วก็ทวีปยุโรปนะครับซึ่งหากย้อนกลับไปในคริสตศักราช หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับณช่วงนั้นโทมัส อัลวา เอดิสันนะครับเขาก็ได้มีการประดิษฐ์นะครับแหล่งจ่ายไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ขึ้นมาแต่อย่างไรแล้วระบบไฟฟ้าที่โทมัส เอดิสันเขาประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อในเชิงพาณิชย์นะครับมันก็ยังเป็นไฟฟ้ากระแสตรงซึ่งไฟฟ้ากระแสตรงข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะไม่สามารถส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยไปในระยะทางที่มันไกลๆได้ครับดังนั้นเนี่ยเขาก็มีพนักงานอยู่คนหนึ่งชื่อว่านิโคลาเทสลานะครับซึ่งบุคคลคนนี้ก็จะเป็นผู้คิดค้นระบบไฟฟ้ากระแสสลับที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะครับเอดิสันเนี่ยเขาก็บอกคุณเทสลาครับว่าให้ลองไปศึกษาระบบนะครับที่สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็สามารถส่งระยะทางไกลๆสำหรับกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้จริงนะครับด้วยความเก่งกาจของคุณเทสลาเขาอะนะครับเขาก็ไปคิดค้นระบบไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ขึ้นมาครับแต่มันมีเงื่อนไขว่ากระแสไฟฟ้าที่ส่งจ่ายเนี่ยจะต้องเปลี่ยนจากระบบไฟฟ้ากระแสตรงมาเป็นระบบไฟฟ้ากระแสสลับนะครับซึ่งแน่นอนว่าคุณเอดิสันเนี่ยเขาก็มองว่าการเปลี่ยนจากไฟฟ้ากระแสตรงมาเป็นไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันไม่สามารถทำได้จริงในเชิงปฏิบัติครับดังนั้นแนวความคิดของคุณเทสลาเนี่ยก็ถูกปัดตกไปจนทำให้คุณเทสลาเนี่ยเขาลาออกในปี หนึ่งแปดแปดห้า นะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อคุณเทสลาเขาได้ลาออกจากบริษัทของเอดิสันแล้วเขาก็อยากจะเพิ่มทุนเพื่อพัฒนาต่อยอดเอ่อแนวความคิดของเขานะครับเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเจอคุณจอร์จเวสติงเฮาส์ครับซึ่งคุณเวสติงเฮาส์เนี่ยเขาก็ซื้อสิทธิบัตรบางส่วนของคุณเทสลานะครับและต่อมาครับคุณเวสติงเฮาส์เนี่ยเขาก็ได้พัฒนาจนสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังชนบทได้มันก็เลยทำให้ต่อมาเนี่ยระบบไฟฟ้ากระแสสลับของคุณเวสติงเฮาส์กับคุณเทสลาเนี่ยก็คือเป็นคู่แข่งโดยตรงกับคุณเอดิสันนั่นเองครับเมื่อเกิดการแข่งขันกันแล้วคุณเอดิสันเนี่ยก็อาจจะเกิดการอิจฉาขึ้นมาครับก็เลยใส่ความว่ากระแสไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยของคุณเทสลาเนี่ยมันเป็นอันตรายแต่ว่าเท่านั้นก็ยังไม่พอก็ยังเป็นนามธรรมอยู่คุณเอดิสันเนี่ยเขาก็เลยอยากให้มันเกิดรูปธรรมครับว่าแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ของคุณเทสลาเนี่ยมันเป็นอันตรายจริงๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเกิดความชอบธรรมเขาก็เลยคิดค้นวิธีนี้ขึ้นมาก็คือว่าจะมีการประหารชีวิตอาชญากรด้วยกระแสไฟฟ้า ซึ่งกระแสไฟฟ้าที่จะเอามาประหารชีวิตนักโทษเนี่ยก็ไม่ใช่กระแสไฟฟ้าตรงของคุณเอดิสันนะครับแต่ว่าเป็นไฟฟ้ากระแสสลับของคุณเทสลากับคุณเวสติงเฮาส์นั่นเองครับและหลังจากนั้นมวลชนก็ได้ตระหนักแล้วก็รู้ถึงพิษภัยหรือว่าความอันตรายของระบบไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ของคุณเวสติงเฮาส์กับคุณเทสลานะครับ แต่มันก็ยังไม่จบนะครับเพราะว่าด้วยเวลาผ่านไปครับระบบเนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วว่าไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันตอบโจทย์ในการใช้งานกระแสไฟต่อคนหมู่มากเนี่ยมากกว่าไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเองครับสุดท้ายแล้วระบบไฟฟ้ากระแสสลับของคุณเทสลากับคุณเวสติงเฮาส์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าตลาดในเวลาต่อมานะครับแต่ว่าในเริ่มแรกเนี่ยคุณเวสติงเฮาส์ครับเขาก็มีความกังวลใจจากเรื่องแรงดันไฟฟ้าที่เคยเกิดขึ้นในอดีตครับเขาจึงขอลดแรงดันไฟฟ้าจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่คุณเทสลาตั้งต้นมาตั้งแต่เดิมครับให้ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นั่นเองครับและในที่สุดแล้วเมื่อใช้ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ทั่วสหรัฐอเมริกาก็เลยถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับที่แรงดันไฟฟ้าที่จะใช้ในมวลชนหมู่มากครับก็จะใช้เป็นแรงดันไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นั่นเองครับ และก็เป็นบริษัท เอ อี จี ของทางเยอรมันนะครับที่มีการผูกขาดระบบไฟฟ้าของทางคุณเทสลากับคุณเวสติงเฮาส์นะครับแต่ว่าเริ่มแรกเดิมทีครับก็จะใช้เป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์แล้วก็เป็นความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับแต่ในเวลาต่อมาบริษัท เอ อี จี ของทางเยอรมันครับก็ตัดสินใจว่าจะใช้ความถี่ หกสิบ เฮิรตซ์แทน ห้าสิบ เฮิรตซ์เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเมื่อใช้ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับจะมีการคำนวณหรือว่ามีการใช้งานเนี่ยง่ายกว่าการใช้ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นั่นเองครับ แต่ในเริ่มแรกด้วยความเปลี่ยนความถี่และก็ยังใช้แรงดันไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เนี่ยประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนหรือว่าริเริ่มนะครับในการจะเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าจาก หนึ่งร้อยสิบ โวลต์มาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการส่งจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นครับแล้วคำถามโตๆก็คือว่าแล้วทำไมทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าจาก หนึ่งร้อยสิบ โวลต์มาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้แต่ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงยังใช้ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์อยู่เหตุผลง่ายๆก็เป็นเพราะว่าสหรัฐอเมริกานะครับเขาใช้ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกแล้วครับเมื่อมีการใช้งานอย่างแพร่หลายครับระบบ infrastructure หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้เป็นแรงดันไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เนี่ยก็ได้กระจายไปทั่วบริเวณของสหรัฐอเมริกาแล้วครั้นจะเปลี่ยนเป็นระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาลหรือว่าต้นทุนการผลิตหรือว่าต้นทุนการก่อสร้างเนี่ยอย่างมหาศาลนั่นเองครับแต่ว่าฝั่งยุโรปในช่วงแรกครับยังมีโรงไฟฟ้ายังไม่ค่อยมากเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าเออการเปลี่ยนมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยก็ยังคุ้มค่าในการลงทุนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการใช้งานที่มันดีขึ้นในระยะยาวมากกว่านั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าบอกตามหลักการหรือว่าบอกตามเหตุผลในเชิงไฟฟ้าสักหน่อยนะครับกำลังไฟฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่าเลยครับเพียงแค่เราเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าเป็นสองเท่าตามสมการก็คือ P เท่ากับ V กำลังสองคูณด้วย R ครับทุกคนก็จะเห็นว่า V เนี่ยมันยกกำลังสองอยู่เมื่อเปลี่ยนสองเท่าครับดังนั้นประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้ามันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่านั่นเองครับ หากใครชอบคลิปวิดีโออย่างนี้ปุ่มกดไลค์ปุ่มกดแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับ